มือจะเปิด สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ ผมก็จะมาเปิดซองนะครับ มาเปิดซอง ซองบริจาคของกลุ่มเมืองตาก ที่จะออกทริปช่วยน้องๆ ในวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะครับ ที่บ้านห้วยพลู อำเภอตากฟ้า เอ้ย ตำบลตากฟ้า อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากนะครับ ครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดซองนับยอดบริจาคทั้งหมดนะครับ ให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ใส่ซองนี้นะครับ เพื่อส่งให้กับทางกลุ่มต่อไปนะครับผม โอเคครับ ผมเปิดซองให้ดูครับ <coughs> นี่นะครับ เยอะเลย ผู้ใหญ่ใจดี ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ร่วมบริจาคให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะนับดูก่อนนะครับ 100 200 300 400 500 600 600 นะครับ อันนี้ 700 นะครับ นี่ 700 นะครับ 700 นะครับ แบงค์ 20 2 4 6 8 10 นี่ 100 นะครับ 700 อันนี้ 800 นะครับ 800 นะครับ 2 4 6 8 10 100 นี่ 900 นะครับ 900 นะครับ 2 4 6 8 10 นี่ 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับ 2 4 6 8 10 นี่ 1,100 นะครับ 2 4 6 8 10 1,100 บวกอีก 100 1,200 นะครับ 2 4 6 8 10 1,200 บวก 100 1,300 นะครับ 2 4 6 8 8 นี่อีก 10 บาทนะครับ นี่ 1,300 บวกอีก 100 1,400 นะครับ นี่ 1,400 นะครับ แล้วก็เหรียญ 10 20 30 40 50 50 นะครับ 60 นะครับ เหรียญบาท 2 4 6 8 10 อันนี้ 60 นะครับ 60 2 4 6 7 เหรียญทั้งหมดนี้ก็คือ 67 บาทนะครับ สรุปว่ายอดตรงนี้ก้อนนี้ก็คือ 1,400 แล้วก็อีก 67 บาทนะครับ ก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ช่วยเหลือน้องๆ ที่ช่วยสนับสนุนในการออกทริปของกลุ่มเมืองตากครั้งนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มเมืองตากได้จัดทริปช่วยน้องๆ ครั้งนี้นะ เพื่อแบ่งปัน แบ่งโอกาสปันน้ำใจให้ในการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนและข้าวสารอาหารแห้ง และอาหารกลางวันด้วยนะครับ ให้น้องโรงเรียนบ้านห้วยพลู อำเภอ ตำบลตาก ตำบลท้องฟ้าอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ในนามกลุ่มประธานรองประธาน คณะกรรมการกลุ่มนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านที่มอบทุนทรัพย์ ในซองนี้นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งที่ท่านให้มา ก็ขอให้ท่านได้คืนสู่ร้อยเท่าพันเท่า ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ทุกๆท่านนะครับผม บุญบารมีของ เจ้าพ่อ แห่งขุนพะวอ คุ้มครองท่าน คุ้มภัยท่าน ทุกท่านด้วยนะครับผม ในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ในณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ